กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคกลางและภาคตะวันออกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งได้รับความตอบรับจากนักท่องเที่ยวร่วมชมเป็นจำนวนมากไปติดตามจากรายงานค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม ภายในงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคกลาง และภาคตะวันออก และมหกรรมอาหารพื้นบ้าน สืบสานตำนานวิถีถิ่นอยุธยา ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้น ที่สนามวัดพระราม อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ให้มีพื้นที่ในการนำเสนอคุณค่าของงานศิลปะวัฒนธรรมของไทย สร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่ม ให้กับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม ของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคกลาง และภาคตะวันออกอีกทั้งยังเป็นการสืบสานและเผยแพร่ ส่งเสริมสนับสนุน วัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านอาหารพื้นบ้าน ภายในงานมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม โขนลิเก และการแสดงพื้นบ้านอาทิ รำเยย หนังตะลุง และรำวงย้อนยุค การสาธิตอาหารพื้นบ้าน การเสวนาในหัวข้อ วัฒนธรรมอาหารวิถีอยุธยา การประกวดจัดสำรับอาหาร ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทและการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านจากร้านอาหารกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ให้นักท่องเที่ยวเลือกชิมอาหารอร่อย พร้อมชมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมท่ามกลางบรรยากาศย้อนยุค
ในมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยนี้นะครับได้จัดขึ้นทั้งสี่ภูมิภาคนะครับได้จัดขึ้นมาแล้วที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่นครราชสีมาในครั้งนี้เป็นในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออก ยี่สิบห้า จังหวัดนะครับจัดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับและจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ภาคใต้นครศรีธรรมราชและภาคเหนือในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งการจัดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยนั้นก็มีความมุ่งหวังที่จะนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดเศรษฐกิจนะครับอีกทั้งวาระแห่งชาติที่ท่านนายกและรัฐบาลได้ประกาศไว้เรื่องของการใช้เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับซึ่งเรื่องของ การนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนั้นนะครับก็เป็นแนวทางที่ทุกภาคส่วนภาครัฐนะครับก็ได้กระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับยิ่งในช่วง เดือนเมษายนนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาลสำคัญนะครับในช่วงของขึ้นปีใหม่ไทยสงกรานต์ก็จะเกิดการเดินทางท่องเที่ยวนะครับประกอบกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและทางจังหวัดก็ได้จัดมหกรรมอาหารถิ่นนะครับพระนครศรีอยุธยาขึ้นด้วยก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมเรื่องของเมนูดั้งเดิมแบบไทยนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่นะครับจากอาหารที่ มีตำรับชาววังตำรับดั้งเดิมนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานมหกรรมอาหารพื้นบ้าน สืบสานตำนานวิถีถิ่น ขึ้นทั้งสี่ภูมิภาค เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างความสุขให้คนไทย ได้มีส่วนร่วมส่งเสริมความเป็นไทย วิถีไทยและพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรม เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน ชุมชนและประเทศ พร้อมส่งเสริมบทบาทของศิลปิน และชุมชนในการนำทุนทางวัฒนธรรม มาสร้างอาชีพและรายได้ พร้อมสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้ยั่งยืนต่อไป
มาดื่มด่ำกับวัฒนธรรมที่มีทั้งเรื่องของ สินค้าให้ช่วยกันสนับสนุนอุดหนุนแล้วก็ความบันเทิงต่างๆจากวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการจ้างงานศิลปินพื้นบ้านด้วยนะครับก็ทำให้เกิดในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของ ความ เรียกว่าความนิยมนะครับแล้วก็เรื่องของคุณค่าของความเป็นไทยนะครับก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและอีก ยี่สิบสี่ จังหวัดทั้งภาคกลางภาคตะวันออกที่ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการจัดงานในครั้งนี้ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้มีการดำเนินการภายใต้วิถีใหม่ New Normal ตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการเข้าร่วมกิจกรรม สุภาวดีเนียมทอง ฉัตรชัยประกิจผล ทีมข่าว เอ็น บี ที กาญจนบุรี รายงาน